เนี่ยนะสวัสดี gru-boii วันนี้กูมาที่ สมุทรสงครามอีกแล้วครับท่าน วันนี้จะมากินตามสั่งที่ร้านร้านหนึ่ง เขาบอกว่ามันสามารถ mix เมนูได้หลายๆอย่าง เลยอยากมาลองดู เข้ามาก็หลืบอยู่นะ แต่จริงๆอยู่ติดถนนใหญ่แหละ แต่เข้ามาในซอยลึกหน่อย หนทางประมาณนี้ ชื่อร้านส้มเขียว เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเขามีเมนูอะไรบ้าง อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเทศบาลวัดใหญ่ ไปเข้าไปดู ตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านแล้ว ตามคอนเซ็ปต์มันคือส้มเขียว อันนี้เป็นที่นั่งของเพื่อนผม ฮะ
ไปนั่งตรงนู้น
ก็อาบแดดนั่งกูก็นั่งหัวไปเลย
ไม่ดูมัน
มันบ่น ทำไมอากาศเราจะดี
หาแต่เรื่อง
นี่นะ เมนูเขาแบบว่า ก็จะเป็นพวก ทะเลทั้งหลายมีทั้งหมูป่าก็มีไข่ข้น มันจะสามารถ mix เมนูได้ แต่ละเมนูก็คือเราสามารถแบบ ผสมกันได้ เนี่ยทีเด็ดของที่นี่ก็เลยมาลองดู บรรยากาศนะโต๊ะไม่เยอะนะ แล้วก็ที่จอดเหมือนที่เห็นไปแล้วว่าที่จอดอาจจะแบบว่า ริมถนนเลย เดี๋ยวรอดูเมนูก่อน เพราะเมนูมันเยอะมากเลย นี่นะในเด็กก็จะมีพวกไข่ข้นพวกอะไรต่างๆ
กั้งมีนะคะ ปูไข่ปูกรรเชียงปูมีนะคะ
มันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ปูไข่เด็กกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเลือกเมนูเสร็จ เดี๋ยวจะตัดมาให้ดู ตอนนี้มาที่เมนูน้ำที่นี่นะครับ ก็จะเป็น ดูแลตัวเอง ใช่ไหมพี่จัง
ใช่ครับ อันนี้ก็ สามารถ
แล้วพี่คิดว่า
ตักกินน้ำได้ไม่จำกัดนะ น้ำเปล่านะ
จริงเหรอ น้ำเปล่าไม่จำกัดด้วยเหรอ นี่นะถือว่าเด็ดจริงๆน้ำเปล่าไม่จำกัด เมนูน้ำเขาก็จะเป็นพวก น้ำอัดลมทั่วไป น้ำเปล่ากดที่นี่ก็ได้ มีน้ำเปล่าฟรีบริการ คนจัดกินน้ำอะไรอ่ะ พวกไรเดอร์มารอกันเพียบเลยนะ คิวโคตรเยอะ ตามคอนเซปต์นี่นะครับ แก้ว ก็คือส้มเขียว
เป็นเออส้มเขียวก๋วยเตี๋ยวหมู
ก็ถือว่า โดยรวมก็บรรยากาศก็เหมือนกับบ้านๆเปิดบ้านขายทั่วไป เข้ามาเมื่อกี้ก็หลงนิดหน่อย แต่เดี๋ยวเรามาดูรสชาติอาหารกัน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
แต่เมนูมันน่ากินอ่ะ
ตอนนี้ก็สั่งระหว่างรอนี่ก็ลูกค้าเข้ามากันเรื่อยๆนะ ดู คือ ที่เนี่ยเมนูจะอ่านยากหน่อยนะเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็ต้องแบบ
ไม่แต่ตรง
คือฮะ
แต่ตรงนี้ก็มี
อ๋อเหมือนกันเหรอ เนื่องจากบอกตรงนี้ก็มีแต่จริงๆผมจะชอบอ่านตรงนี้บ้าง ข้าวไข่ ห่อหมก <laughs> คือเมนูเขามีเยอะมากนะ รับโอนด้วยนะถ้าสองร้อยขึ้นไปนี่เขาจะมีเมนูเพิ่ม แอร์กึนจ้อปูปีกไก่ต่างๆกินกับข้าว เกี๊ยวปลาลูกชิ้นหรือว่าจะเป็น กับแก้มก็ดี อยากลองรสชาติแล้วอ่ะ มีก๋วยเตี๋ยวผัดงอแงด้วย เออว่ะลืมบอกไว้ว่าที่นี่เวลาเปิดปิดเมื่อกี้อ่านแบบ เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งเองนะ หยุดทุกวันพุธ อืม ก็คือใคร มาอัมพวากลางวัน ก็ได้อยู่เพราะเปิดตั้งแต่เช้า ถ้าวันธรรมดาผมว่าก็น่าจะคนเยอะปกตินะเพราะว่าไลน์แมนกับพวกสายไรเดอร์เพียบเลย อ่ะเดี๋ยวรออาหารอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยตัดมาใหม่ไปก่อน มาแล้วเว้ยตอนนี้เมนูของกูมาเจ้าแรกเลยสั่งทีหลังมาก่อนด้วย เมนูแรกนะครับ ข้าวห่อหมกทะเลไข่ข้น ไข่ข้นห่อหมกทะเลเออแล้วเป็นเกาเหลาหมู สีสันโดนมาก นี่นะถ้ามีกุ้งแห้งตามสเต็ปของโซนนี้ เดี๋ยวจะลองให้ดูเพราะ ของ เพื่อนยังไม่มีใครมาเราซัดก่อนเลย ดูนะนี่นะ กุ้งก็หลายตัวนะหมึกก็โอเค เฮ้ยแม่งคือห่อหมกแหละ แต่ไข่มันจะไม่ได้แน่นเหมือนพวกห่อหมกทั่วไปเรากินอ่ะมันคือไข่ข้นอ่ะ อืมอร่อย
เริ่มเสียดังกันถึงแล้ว เริ่มผิด
ราคายังไม่รู้ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวมาลองนี่หน่อยเกาเหลา
ไม่บอกว่าจะข้างล่าง
มาก่อนด้วยสองเมนูล่าง
อืม เกาเหลาหมูต้มยำไม่ต้องปรุงเลย เพราะกูขี้เกียจไม่ใช่อร่อยอยู่แล้วอร่อยอร่อย แซ่บอยู่ นี่นะทีเด็ดเขาเดี๋ยวจะให้ดูของชอบผม มันคือตับ อืม อืม สดนะเครื่องในสดจริง ถือว่าใช้ได้ เป็นไงครับพี่หมอ สั่งก่อนแต่ยังไม่ได้รู้สึกไงบ้าง
ฮะก็รู้สึกดีก็มองตาปิ๊บๆนะ เผื่อเพื่อน
ดีเดี๋ยวรอเมนูเพื่อนมาเพิ่มเดี๋ยวตั้งกล้องนั่งกินเลย ตอนนี้กูกินกูก่อน
เออ ถ้าถ้าเป็นของการของอะไรว่าไล่ไล่ลง
กินมาได้พักหนึ่งพอดีจะเช็ดปากเลยหาทิชชู่บนโต๊ะไม่มีหรอก ทุกอย่างก็คือ จะเป็นแนวเหนือหัวหมด เจ๋งดีแปลกๆครับ
เชื่อเจ้าเหรอ
ทุกอย่างคือแบบ นะ มาแล้ว
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ไข่ข้น กุ้งอะไรหรือไข่ข้นไข่ข้นกุ้งพริกเผา
กุ้งพริกแกงกับพริกเผาเหรอ
โอเค
หอยเชลล์หมูกรอบกะเพรา
อ๋อเชียบเย่
มาแล้ว
เริ่มไปอำน้องแล้วล่ะ
เอามันได้ อาการเป็นไงบ้าง
เอาละ
สามศูนย์หกหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก ข้อดีของการขับรถไม่เป็น ก็มาเรียกไปขยับรถแต่ไม่เกี่ยวกับกู คือตอนแรกอะคิดว่าจะแบบ น้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ดูแล้วเมนูมันมิกกันได้ในความคิดเราก็คือเหมือนเรื่องเราสั่ง กับข้าวก็มีสองอย่างอะไรเงี้ยมันก็จะแบบน้อยๆใช่ปะ อันนี้ถือว่าให้เยอะนะแล้วก็ของทะเลเขาสดด้วย ระหว่างที่ทุกคนไม่อยู่แอบตอนเขากินกัน กะเพราหอยเชลล์ของหมูกรอบ อืม เด็ดเลยเดี๋ยวดู กุ้ง พริกเผาไข่คน เอากุ้งทั้งตัวเลยนะ อืม ดีเลย เพราะฉะนั้นสามจานนี้ นี่เนาะ กะเพราหอยเชลล์หมูกรอบหน้าตามันอย่างนี้ เยอะนะ แล้วก็อันนี้เป็น พริกเผากุ้งไข่ข้น แล้วเราก็เหมือนเดิมข้าวห่อหมกไข่ข้นทะเล แล้วก็เกาเหลา เดี๋ยว enjoy eating ก่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไร เดี๋ยวตัดกลับมา ทุกคนตอนนี้พวกเราเสร็จล็อตแรกไปหมดแล้ว นี่นะ ขึ้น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  เก็บเรียบ และตอนนี้ เต็มทุกโต๊ะแล้ว
ว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกโต๊ะเต็มเอียดหมดเลย นี่ขนาดใกล้ปิดแล้วนะเพราะเหมือนที่บอกร้านปิดบ่ายสองครึ่ง ตอนนี้ก็คือ แล้วก็มีคิวไรเดอร์ข้างนอกอีกเพียบเลย ตอนนี้เราจะลองเมนูพิเศษอีกสองเมนูเป็นแฮกึ๋น กับหอยจ้อ หอยจ้อหอยจ้อ คือรู้สึกว่าอยากลองของทอดที่นี่บ้าง เดี๋ยว มาดูกันว่าหน้าตาหอยจ้อกับแฮกึ๋นจะประมาณไหน แต่คงใช้เวลารอสักพักเลย ดูคิวแน่นๆบึมบึม โอเคเดี๋ยวตัดมาแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งเสริมเข้ามานะครับ เป็นพริกแกง หมูกรอบไข่ข้นนะจ๊ะ นี่นะ หน้าตาใช้ได้แต่ผมไม่ลองนะผมอิ่ม ของคนอื่นเขาเรารอหอยจ้อ กับแฮกึ๋นต่อไป เอาละครับมาแล้วทุกคน หลังจากที่เรารอเมนูหอยจ้อปูกับแฮกึ๋นเมื่อกี้กูถ่ายไปแล้วไม่ติดเอาใหม่ ก็เลยเหลือประมาณนี้ นี่คือหอยจ้อปู แฮกึ๋นทอดแฮกึ๋นกุ้งนะหอยจ้อปูสองเมนู เพราะเมื่อกี้เพื่อนผมที่ถ่ายไม่ติดเหมือนกัน ก็ซัดผัดพริกอะไรนะ
ผัดพริกแกง
ผัดพริกแกงหมูกรอบ
ไอ้ผัดพริกเผาหมูกรอบ
ผัดพริกเผาหมูกรอบไปอีกจานแล้ว เมื่อกี้ถ่ายไม่ติดก็เลยนี่นะตอนนี้ข้าวเราไปสี่จานแล้วนะกับสองเมนูพิเศษ จะมาให้ดู หอยจ้อปู กินแบบสุภาพอะนะเพราะเมื่อกี้กูก็ถ่ายอย่างนี้แหละ เห็นไหมเนื้อปูเต็มๆแล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้ อร่อยเนื้อปู <coughs> เยอะอยู่แล้วก็สดด้วย แน่นๆนะแน่นๆ อืม ส่วนแฮกึ่นกุ้ง ไม่มาแผ่นของมันอย่างนี้ <coughs> เยอะนะตัวอย่างถือว่าเยอะนะ กลิ่นจุ้งก็ออกเลยใช้ได้ ก็คือ ทุกเมนูอ่ะ อร่อยจริงๆเนี่ยอร่อยจริงๆนะไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะอาจจะมีหิวนิดนึงแหละแต่ว่าอร่อยจริง ตอนนี้ทั้งหมดก็คือว่าโต๊ะเราเนี่ย ข้าวทั้งหมดสี่จาน แล้วก็มีเกาเหลาหนึ่งแล้วก็มีสองเมนูพิเศษนี่มาอีก น้ำเปล่าสองขวด เดี๋ยว ช่วงท้ายตัดมาให้ดูว่าราคาทั้งหมดที่กินกันไปวันนี้ ลอตโต้นี่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวตัดมาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ช่วงเวลาแห่งความระทึกใจได้มาถึงนะครับทุกท่าน เราได้กินกันหมดเตียนทุกอย่างแล้ว
โอ้
เมนู โอ้หลายเมนูเลยสี่ห้าเมนูนะ ตอนนี้ก็จะมา คิดเงินกันแล้วเรากำลังรอเขากำลัง ตัดยอดกันอยู่ มาลุ้นกันเดี๋ยวฟังกันสดๆเลยไม่มีตัดต่ออะไรทั้งสิ้นว่าราคาประมาณเท่าไหร่ทั้งหมด ไม่รู้ว่าเขาจะแยกให้ได้ป่ะนะแต่ถ้าแยกให้ได้เดี๋ยวก็ฟังถ้าเขาไม่แยกก็ไม่ไปกี้อะไรเขานะ
เอออยากรู้เหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้คิวยังเดือดๆเลยคิวการส่งยังเดือดๆอยู่เลยด้านนอก
ว่าจานละเท่าไหร่ บอกน่าจะแปดเจ็ด
คุณคิดว่ามือนี้เท่าไหร่คุณจักรทั้งหมดในความคิดคุณ
สี่ข้าวสี่
ข้าวสี่ นี่รู้ราคาอยู่แล้วป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ บอยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ลุงไง
เออหกแปด ร้อยสามร้อยสี่ สัก เอาสักหกร้อย
หกร้อยบาทในความคิดคุณ
เพราะว่ามันถ้า เจ็ดแปดสิบอะต่อจานเนี่ยเกาเหลาก็ประมาณไอ้นี่น่าจะอย่างละอย่างละร้อย
หกร้อยบาทนะ มาแล้ว
เอ่อน้ำน้ำเปล่าสองขวด ไม่มี
ห้าเจ็ดห้า ดู มึงมีทั้งข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเล
ก็น่าจะ เจ็ดสิบ
พริก พริกเผาหมูกรอบไข่ข้น
ห้า ดอกร้อยจาน เจ็ดสิบห้าอ่าเมื่อกี้คิดไปแปดสิบแล้ว
แล้วก็มี เมนูเกาเหลา
เกาเหลา
หอยจ้อปูแฮขึน ของจากจานแรกเป็นอะไรนะ
ไข่ข้นเอ่อพริกแกงกุ้ง
พริกแกงกุ้ง แล้วก็มีกะเพราหมูกรอบหอยเชลล์
เออ
น้ำเปล่าสองขวด ห้าเจ็ดห้า ราคาน่าคบหาเพราะฉะนั้นถือว่าถูกมากนะเรากินเรากินกันหลายเมนูแล้วก็ของทะเลหลายเมนูด้วย ขอบคุณครับ คิดดู ไปเพราะฉะนั้นวันนี้ ถือว่าเฟี้ยวเลย แนะนำทุกคนส้มเขียวก๋วยเตี๋ยวหมู เด็ดจริง เพราะนั้นใครมาโซนอัมพวาอะไรแบบนี้ก็แนะนำนะ กลับก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะ เราได้ลากับเจ้าของร้านด้วยนะเมื่อกี้เจ้าของร้านท่านเด็ดผักอยู่ นี่นะ ร้านนี้นี่มา ราคาดีด้วย มา นี่นะ เขาอยู่ตรงข้ามกับนี่ โรงเรียนเทศบาลวัดใหญ่ราชพงศ์ นี่นะตรงข้ามเลย ร้านเขาหน้าร้านเล็กๆนะ เฮ้ยทีเด็ดแนะนำทุกคนมากินกัน วันนี้ก็ ลากันไปกับอีกหนึ่งมื้อของเราสองคน
ทิป
เอ่อม้วนแมนกับมิสเตอร์ทิเก็ต <laughs> ฝากถึงทุกคนที่ไม่ได้มาด้วยนะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ
ม้วนแมน
พูดม้วนแมนผมติ๊ก
เจ๊
เฮ้ย เอิร์ธมิสเตอร์ทิเก็ตโอเค ม้วนแมนกับ
เอามามิสเตอร์ทิเก็ต
ม้วนแมนกับติ๊ก <laughs> สำหรับวันนี้เราสองคนก็มากันที่ร้านส้มเขียวก๋วยเตี๋ยวหมูลาไปก่อนครับกับคุณ
ม้วนแมนครับผม
กับผมมิสเตอร์ทิเก็ตครับเจอกันกูบอยคลิปหน้าบ๊ายบาย